แฟนๆได้ร่วมลุ้นกันนะครับเพชรสีนิล ทีเด็ดเก้าเก้ากับพฤหัสน้อย ทีบีเอ็มยิมครับคุณนก
อ่ะลุ้นกันครับแฟนๆครับ พิษณุโลกกับสงขลาครับซ้ายครับสงขลา พิษณุโลกนั้นสั้นกว่าต้องลงทุนครับเอาครับ ศาสตราครับบนเวที แม่ต้องยกบังนะครับเอาท่อนแขนรับนี่แม่ เป็นห่วงครับเป็นห่วงครับโดนเยอะๆเดินเบียดเข้าไป ต้องกล้ากล้าจ้วงต้องกล้างัดครับหมัดหน้าต้องมีด้วยนะครับทางด้านของ เพชรสีนิล จะจิ้มขวาอย่างเดียวนี่ไม่ได้นะครับคุณพิเชษเพราะว่าซ้ายนี่มันถึงก่อนนะครับ
ซ้ายของพระหัตถ์น้อยยาวกว่านะครับ ช่วงจะได้เปรียบครับแล้วก็คอยมีตบด้วยฮุกขวาครับแล้วก็ออกซ้ายครับ เพชรสีนิลแก้ด้วยการขยับสืบเท้าเข้าหาครับ
โอ้ย
แล้วก็มีคันขาล่างครับ โดยพระหัตถ์น้อยนั้นขวางแล้วดันแทงคืนครับโอ้เข้มข้นเลยครับมวยคู่เอกวันนี้ คู่ขี้สูสีจริงๆครับ
แม่จังหวะของพฤหัสน้อยครับ ตั้งรับต้องแบบมั่นใจนะครับ ระวังครับหมัดฮุกซ้ายของเพชรสีนิลเตะขวาแล้วครับเนี่ยครับต่อยขวาไปอีกทีครับแม่มาแบบหมัดเวียงครับ การแก้เกมครับคุยสอนติวมาหรือเปล่าศอกครับศอกอ้าวดักแทงซ้ายเตะซ้ายไปก่อน แม่ลูกศอกครับ ตอนนี้กาดจะตกครับพฤหัสน้อย ซ้ายซ้ายไปอีกทีหนึ่งอืมนี่ครับจับไว้จับไว้ก่อน
ศาสตร์แต่ละดอกนี่นักแข้งทั้งนั้นนะครับ เตะยัดท่อนแขนเตะยัดลำตัวเข้าไป อ่าครับเพชรสีนิลต้องใช้ความอดทนสูงๆครับและต้องเร็วต้องแม่นกว่านี้ครับ เดินให้เร็วขึ้นครับ ยกสอง ยิงจังหวะแข้งกับหมัดออกไม่ออกออกไม่ออก ถีบยาวไว้ อ่าครับ ใกล้นิดชิ้นหน่อยแล้วครับคุณพิเชษห่างไม่ได้นะครับ
ต้องพยายามจะเบียดในครับ งัดศอก บอกว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงกันแล้วนะครับ พออยู่ข้างนอกในแข้งซ้ายยาวๆครับพระหัตถ์น้อย เพชรสีนิลมีลูกหันล่างโดนถีบซ้ายยันไว้อีก พยายามจะกระชับตัดเวทีให้แคบลงเอาละครับมาดูมุมนี้ครับมุมกลาง โอ้โห แม่โดนหมัดซ้ายครับมันไปปลายหมัดครับอาจจะดูเหมือนว่านวมสัมผัสพื้นนะครับ แต่มันไปปลายหมัดครับแล้วลุกขึ้นมานั้นไม่มีอาการนะครับ แม่กรรมการศาสตราครับก็ถือว่าให้โอกาสนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้
มาลุกเร็วครับเพชรสีนิลโหโดนหมัดซ้ายเต็มๆเลยทีเดียวครับมาก็เรียกถึงจะโดนปลายหมัดครับเอาคืนด้วยหมัดขวาครับแม่เกาะไว้แม่ถ้าไม่เกาะก็หน้าหงายเหมือนกันแล้วครับพฤหัสน้อย ในช่วงของปลายเกมนะครับยกที่สอง ดูครับ เพชรสีนิล ไล่ทำแต้มคืนหมดยกครับมาเปิดฉากขึ้นมานี่ก็ เล็งไว้เลยทีเดียวครับทั้งคู่กล้าออกอาวุธอักกดไหนมา มาตัวใหญ่ครับพฤหัสน้อย
จังหวะ ดันแล้วแทงซ้ายครับ แน่นมากครับพฤหัสน้อย เพชรศรีนินดูว่าจะต้องเร่งเกมครับเสี่ยงเป็นเสี่ยงกันครับต้องบูแล้วครับ อยู่ห่างวงนอกนี่แม่โดนแข้งซ้ายเข้าไม่ติดเข้าไม่ถึงตัว ต้องลุยต้องถึงตัวเข้าไว้ครับเพชรศรีนิน ถือกติว่า นี่ครับเดินให้ถึงตัวเดินให้สุดครับเพชรศรีนิน พฤหัสน้อยดูครับคล้องมามากดมากดมา ตีซ้ายได้มาหนึ่งทีครับ
อ่าครับพยายามจะดิ้นนะครับทางด้านของเพชรศรีนิน ครูอิสตูลเทรนเนอร์ชื่อดังนั้นบอกว่ายกกาดสูงสูงครับอ่าก็มีศอกงัด สะบัดออกมา แทงสวนเลยครับทางด้านเพื่อนน้อย ทนอยู่เลยครับช็อตนี้ครับคุณเมื่อกี้
มาพฤหัสน้อยนี่ต่อยเพื่อที่จะปิดเกมนะครับปิดดิวแม้ขณะที่ เพชรศรีนินนะครับเปิดเกมอย่างเดียวนะครับแม่เฮียนี่มาเขาเรียกว่าเลี้ยงนักมวยนี่สั่งเปิดอย่างเดียวเลยนะครับเฮียที่สั่งเปิดอย่างเดียว
เฮียสั่งลุยครับ สั่งลุยสั่งบู เอาแล้วครับลูกนี้หักสวยครับ
อ่า
เสียงเฮเสียงฮามาเลยครับดอกนี้ครับเดินเกมต่อเนื่องครับเพชรศรีนินเอาแล้วครับกดลงมาตีเอาแล้วเร่งเร่งเร่ง แม่เฮียเชียร์ไว้เยอะด้วยครับ
<laughs> กรรมการชมเพชรศรีนินเลยนะครับเมื่อครู่ไม่ชาร์จไม่เติมไม่ซ้ำนะครับ อ่าครับสู้กันต่อครับ กฎกติกาชัดเจนครับลูกผู้ชายบนสังเวียนเลือด นี่ครับ ใส่กันเลย ด้วยกฎกติกามวยไทยเอาหมัดมา แม่แกก็เกาะไว้แน่นๆนะครับเพื่อนน้อย ไม่ยอมทิ้งช่วงระยะห่างไว้ครับคุณพิเชษคุณเมื่อกี้
มาจังหวะพยายามจะปิดเกมอย่างเดียวนะครับพฤหัสน้อยเกาะไว้ครับเตะซ้ายรวบในนะครับดูครับเนี่ยตั้งไว้เป็ดดักแทงรวบในวันรวบในไปก่อนเขาเรียกอู้เอ้าจังหวะพักเกมพักเกมตั้งรับไว้เกมเอาเอาเปิดเกมเข้าไปครับเพชรศรีนินเพชรศรีนินสู้เพชรศรีนินโต้เข้าไปทีโอ้โหดัววัววัวพันเลย
เอาละครับตอนนี้เกมนั้นเดือดฝุดๆเลยครับ อีกคนหนึ่งเดินอีกคนหนึ่งตั้งรับ เดินต่อยเดินฟันใน มีหมัดเสริม พลาดน้อยกำแพงหน้าไว้ขวางหน้าไว้โดนหมัดไม่เป็นไงตีด้วยขวาอีกทีหนึ่งเพชรศรีนินเกาะเกาะเกาะ กรรมการแยก
กลายเป็นคู่สนุกไปเลยครับ ต้องชมนะครับวันนี้ออกอาวุธตั้งแต่ยกต้นๆทุกคู่เลยครับ แล้วยังไม่มีคู่ไหนเต้นให้รำคาญตานะครับมาครับ สู้กันถึงดีกาแน่ครับหักไปหักมา อย่าล้มบ่อยนะครับอย่าล้มบ่อยครับแม่ เริ่มฟัดได้
นะครับความเข้มข้นของมวยคู่เอกวันนี้ยกที่สี่ เดินต่อครับเพชรศรีนินห่มด้วยเข่าซ้าย เสียงเชียร์มาแล้วครับเอาแล้วครับเร่งเร่งแบบเต็มที่เลยครับเต็มซิสปีด
เอาเฮียสั่งลุยครับแม่เปิดเกมครับตอนนี้เพชรศรีนินแทงเข่าซ้ายครับ พฤหัสน้อย ตั้งรับครับ พฤหัสน้อยโต้แข็งแข็ง ดูครับเพชรน้อยเตะซ้ายครับ มาดูจังหวะล้มลงไปครับอ้าว
อ้าวแม่
แม่ขาเชือกขาเชือก
แม่เกือบรอดออกนอกเวทีครับ อ่าครับกรรมการลากเข้ามาเวทีต่อครับ จะพุ่งไปหาอาจารย์ชุมพลอินตยศนะครับ อ่ามัดไปเรื่อย มัดแล้วครับล็อกสบายแรงครับเพชรศรีนินตีได้สองเม็ด แม่จู่โจมแล้วครับยกนี้พัวนัวพัวพันถึงตัวแล้วไม่ห่างแล้วครับคุณพิเชษครับ
มีครับเป็นนักมวยที่มีจังหวะวินาทีทองครับและมีเหลี่ยมช่วยครับ พระน้อยคอยขวางไว้ครับ ครั้งที่แล้วชนะกันที่หนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ครับสองปีที่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ณวินาทีนี้พระน้อยนั้น สั่งสมประสบการณ์มาเยอะเลยครับปักด้วยศอกซ้ายครับมาสิเอา วงในเพชรศรีนินตีกรรมการแยก
แม่ถ้าใจมันได้อะไรมันก็ลงไปครับตอนนี้อาวุธเพชรศรีนินครับบุกเข้าบุกเข้าแล้วจังหวะเพื่อนน้อยเกี่ยวพยายามที่จะจังหวะนี่เหน็บครับเหน็บเข่าพยายามจะเหน็บเข่าแม่แต่ว่าลูกจังหวะโต้นะครับเพื่อนน้อยนี่ก็โต้สวย
วันนี้น่ารักทุกคู่เลยครับ ช่วงการถ่ายทอดสด เจ เค สิบแปด ต่อยกันมันครับอ่ะ ต้องชื่นชมครับทำดีต้องชมครับผมก็ต้องติครับติเพื่อก่อ แต่ว่าวันนี้น่ารักครับบรรยายแล้วสนุกเอาครับไม่มีเต้นกันให้รำคาญหูรำคาญตาครับ ภาษามวยก็ได้บิดได้เล่นทุกคู่แล้วคุณพิเชษครับ
เอาแล้วครับ ซ้ายซ้ายซ้ายแรกติดการ์ดซ้ายหลังเข้าหักไม่ลงเพชรเพชรศรีนินเดินมีหมัดหนึ่งสอง เร่งตีนี่หนึ่งขาซ้ายครับ แม่ก่อนจะเข้าถึงตัวก็โดนซ้ายไปก่อนครับเพชรศรีนิน
นี่แหละครับมวยห้ายกนะครับแม่ลุ้นระทึกดูเกมการชกของเพชรศรีนินครับ หลังจากที่โดนแข้งซ้ายนะครับแก้ยังไงครับโอ้โหไม่มีบังเลยมาวิ่งเข้าไปชนแข้งเลยครับโอ้โห
ต้องบังนะครับไม่บังไม่ได้นะครับ โอ้โหอาครับจะซื้อด้วยกำปั้นครับเพชรศรีนินซ้ายอีกแล้ว แม่เตะต่อยทีเดียวก็โดนรวบครับ ยังบิดยังโต้ยังแทงอยู่นะครับเพชรศรีนินนาแล้วครับ ตั้งกำแพงหน้าไว้ครับทางด้านของพฤหัสน้อย กรรมการสาตาแยกออกมา จะหักไม่ล้มอ่ะปลายปลายเท้าครับเอาครับ สู้ไม่เลิกจริงๆครับเพชรศรีนินเอาครับ กลายเป็นคู่เดือดไปเลยครับ พักสักครู่ครับยังเหลืออีกยกหนึ่ง
สิบห้า มีนาคมนะครับคู่มวยเต็มพิกัดโดยคุณสมัยสกุลเมตตานะครับมวยชั่งน้ำหนักวันศุกร์นะครับสิบนาฬิกาย้ำกันดีครับชกวันเสาร์ชั่งวันศุกร์สิบนาฬิกาครับ
อีกสองนาทีสี่สิบห้าวินาทีครับ เพชรสีนิลทีเด็ดเก้าเก้าฝ่ายแดง นะครับยกสองโดนหมัดมีวูบไปนิดนึง ยามเร่งเดินครับ ซ้ายคอยบังไว้ครับพระน้อยออกซ้ายออกซ้ายมาได้เอาละวงใน ฟัดในเพชรสีนิลเกาะเกาะตีไม่ได้ครับแหมใช้การกางขาไว้ครับ
อ่าครับยืน อ่ะเสริมกันแล้วครับ อ่ะรอ
ยุทธคำนเรศทางไหนครับ ฝ่ายแดงครับ เพชรสีนิล ทีเด็ดเก้าเก้าครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไป